จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราจะทำการคำนวณชุด2ตัวบนระยะสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 63 นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาคำนวณสูตรด้วยกันต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับ2ตัวบนนะคะ สูตรขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะชุดข้างบนเอาหลักแสน2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่3 3ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่3นะคะ2ครั้งบวก9บวก2ขออภัยนะคะสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักแสน2ครั้งบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน3ครั้งบวกหลักสิบบน2ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยครั้งที่2บวกหลักสิบครั้งที่2 3ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่2นะคะบวก5บวก2เราจะทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับ2ตัวบนของเราระยะสุดท้ายนี้คำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สูตรการคำนวณนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ ทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสน2ครั้งนะคะ5คูณ2ได้10 10บวก2 12 12บวก2 14 14บวก2 16 16บวก0 2ครั้งก็16 16บวก9 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก2นะคะได้7สำหรับชุดข้างล่าง หลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก1 11 11บวก0 3ครั้งก็11นะคะ11บวก4 15 15บวก4 19 19บวก1 20 20บวก3 23 23บวก8 31 31บวก8 39 39บวก8 47 47บวก2 49 49บวก5 49บวก5 54 54ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2ได้6สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก774การคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลข5และเลข7และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข4และเลข6ผลออก3ตัวบน774เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4 2ตัวบนในงวดนี้ออก74นะคะ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักแสน2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก5 13 13บวก5 18 18บวก5 23 23บวก5 28 28บวก5 33 33บวก9นะคะ33บวก9 42 42ได้เลขเด่น2 2บวก2นะคะได้4 สำหรับชุดข้างล่างนะคะ หลักหมื่นขอโทษนะคะหลักแสน2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก9 17 17บวก1 18 18บวก1 19 19บวก1 20 20บวก7 27 27บวก7 34 34บวก4 38 38บวก4 42 42บวก5 47 47ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2นะคะได้9สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 2 7การคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข2และเลข4และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข7และเลข9ผลออก3ตัวบน2 2 7เพราะฉะนั้นสำหรับ2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7 2ตัวบนนะคะออก2 7เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก9 19 19บวก9 28 28บวก9 37 37บวก7 44 44บวก7 51 51บวก9 51บวก9 60 60ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก2นะคะได้2สำหรับชุดข้างล่าง หลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก8 18 18บวก9 27 27บวก9 36 36บวก9 45 45บวก2 47 47บวก2 49 49บวก7 56 56บวก5 61 61บวก5 66 66บวก5 71 71บวก5 76 76 76บวก2 78 78บวก5นะคะ78บวก5 83 83ได้เลขเด่น3 3บวก2นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403การคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลข0และเลข2และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข3และเลข5ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข3 2ตัวบนในงวดนี้ออก03นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักแสน2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก0ทั้งหมดเลยนะคะก็14 14บวก9 23ได้เลขเด่น3 3บวก2นะคะได้เลขเด่น5สำหรับชุดข้างล่างนะคะ หลักแสน2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก8 22 22บวก1 23 23บวก1 24 24บวก1 25 25บวก3 28 28บวก5 33 33บวก1 34 34บวก1 35 35บวก1 36 36บวก5 41 41บวก5 46ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2ได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938 สำหรับการคำนวณชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข3และเลข5และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข6และเลข8ผลออก3ตัวบน9 3 8เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8 2ตัวบนออก38นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก5 21 21บวก5 26 26บวก5 31 31บวก7 38 38บวก7 45 45บวก9 54 54ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2ได้6สำหรับชุดข้างล่าง หลักแสน2ครั้งนะคะ8คูณ2 16 16บวก7 23 23บวก5 28 28บวก5 33 33 33บวก5 38 38บวก3 41 41บวก3 44 44บวก8 44บวก8 52 52บวก3 55 55บวก2 57 57บวก2 59 59บวก2 61 61บวก8 69 69บวก5นะคะ74ได้เลขเด่น4 4บวก2นะคะได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6การคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข4และเลข6และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข4และเลข6เหมือนกันนะคะผลออก3ตัวบน4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นได้4นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นได้6นะคะ สำหรับ2ตัวบนในงวดนี้ออก4 6เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก6 16 16บวก6 22 22บวก6 28 28บวก1 29 29บวก1 30 30บวก9 39ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก2ได้11สำหรับชุดข้างล่าง หลักแสน2ครั้งนะคะ5คูณ2ได้10 10บวก3 13 13บวก3 16 16บวก3 19 19บวก4 23 23บวก4 27 27บวก6 33 33บวก2 35 35บวก5 40 40บวก5 45 45บวก5 50 50บวก8 58 58บวก5 63 63ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2ได้5สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095การคำนวณชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข9และเลข1และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข3และเลข5ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้2ตัวบนนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ2ตัวบนออก95 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง0คูณ2ก็ได้0นะคะ0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก9 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2ได้6สำหรับชุดข้างล่าง หลักแสน2ครั้ง0คูณ2ก็ได้0 0บวก5ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก9 17 17บวก9 26 26บวก5 31 31บวก2 33 33บวก8 41 41บวก8 49 49บวก8 57 57บวก5 62 62บวก5 67ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข4และเลข6และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข7และเลข9ผลออก3ตัวบนนะคะ5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้2ตัวบนนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข6และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ2ตัวบนออก6 7 2ตัวบนออก6 7นะคะคืองวดวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้สูตรชุด2ตัวบนนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 63นะคะ ชุดข้างบนหลักแสน2ครั้งนะคะ8คูณ2 16 16บวก5 21 21บวก5 26 26บวก5 31 31บวก2 33 33บวก2 35 35บวก9 44ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2ได้6สำหรับชุดข้างล่าง หลักแสน2ครั้งนะคะ8คูณ2 16 16บวก3 19 19บวก1 20 20บวก1 21 21บวก1 22 22บวก6 28 28บวก6 34 34บวก7 41 41บวก2 43 43บวก6 49 49บวก6 50 49บวก6 55 55บวก6 55บวก6 61 61บวก4 65 65บวก5 65บวก5 70 70ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก2ได้2นะคะท่านผู้ชมขอบวกชุดข้างล่างอีกครั้งนะคะ ตัวเลขเยอะนะคะท่านผู้ชม หลักแสน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก3นะคะ19 19บวก1 20 20บวก1 21 21บวก1 22 22บวก6 28 28บวก6 34 34บวก7 41 41บวก2 43 43บวก6 49 49บวก6 54 ขอโทษนะคะ49บวก6 55 55บวก6 61 61บวก4 65 65บวก5นะคะ70นะคะได้เลขเด่น0นะคะ0บวก2ได้2นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณชุด2ตัวบนระยะสุดท้ายนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะสำหรับชุดข้างบนได้เลข4และเลข6และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข0และเลข2นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะการจับชุด2ตัวบนของเรานะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็จะได้นะคะ40 42 60 62นะคะ การจับชุด2ตัวบนนะคะสำหรับระยะสุดท้ายนี้ทางเราจับชุดได้ทั้งหมด4ชุดนะคะท่านผู้ชม40 42 60 62นะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับงวดนี้ทางเราจะสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับวันที่15นะคะสำหรับวันที่15ทางเราจะทำการสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ตัวเลขไหนจะเข้าเยอะนะคะทางเราจะทำการสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ